ค่ะ
แล้วซื้อมาจากช่องทางไหนคะ
เดินไปซื้อเซเว่นค่ะ
ไหนคะ
แล้ว
ของ
อ่า
อ่าแป๊บนึงนะคะลืมชื่อแบรนด์ ลูน่าค่ะ
อ่า ฟอร์เทคค่ะ
สุพรัตน์ท้องถิ่นค่ะ สี่สิบสี่ปีค่ะ
เออปกติคุณใช้สกินแคร์ไหม
ใช่ครับ
ใช้ตัวไหน
อ่าก็จะครีมซองเซเว่นทั่วไปครับ
แล้วปกติดูจากทางช่องทางไหนบ้างครับ
ถ้าไม่ออนไลน์ก็เซเว่นครับ
อ่า
รังฉันไหมทำไม
สวัสดีค่ะไม่ทราบว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่เหรอคะ
หนุ่งหนิงค่ะ อายุสิบสี่
ค่ะแล้วคือพี่มีคำถามนะคะคือว่าสกินแคร์ของน้องใช้เป็นผลิตภัณฑ์อะไรเหรอคะ
อ่าสมุโตะค่ะ
แล้วซื้อมาจากช่องทางไหนคะ
เดินไปซื้อเซเว่นค่ะ
แล้วอ่าน้องได้ใช้ตามใครหรือเปล่าคะหรือว่ามีดาราคนไหนแนะนำว่ามาบ้างคะ
ก็ตามพี่ไงคะ
เอา <laughs> งั้นขอบคุณนะคะ
อายุเท่าไหร่คะ
สวัสดีค่ะอายุสิบเจ็ดปีค่ะ
อ่าตอนนี้ใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลตัวเองบ้างไหมคะ
อ่าค่อนข้างจะใช้อยู่ค่ะ
ใช้แบรนด์ไหนคะ
ของอ่าแป๊บนึงนะคะลืมชื่อแบรนด์ ลูน่าค่ะ
อ่าเลือกใช้ผลิตภัณฑ์นี้ซื้อจากช่องทางออนไลน์หรือว่า อ่าตามร้านสะดวกซื้อคะ
ซื้อจากทางทาง ซื้อจากทางออนไลน์ค่ะ
ซื้อจากช่องทางไหนคะ
อ่า TikTok Shop ค่ะ
เวลา อ่าการเลือกซื้อสินค้านี่ดูจากอะไรบ้างคะเปรียบเทียบกับสินค้าที่เหมือนเหมือนกันบ้างไหมคะ
อ่ามีการเปรียบเทียบเล็กน้อยค่ะแล้วก็อ่านรีวิว แล้วก็ช่วงก่อนจะซื้อก็จะมีการติดตามลักษณะของร้านค้าแล้วก็ผลิตภัณฑ์เป็นช่วงๆค่ะก่อนตัดสินใจซื้อ
อ่าได้ตัดสินใจซื้อตามดาราหรือว่าอินฟูคนไหนแนะนำมาไหมคะ
ไม่ค่ะเป็นการเอ่อเหมือนหาพวกผลิตภัณฑ์ชนิดนี้มาก่อนอยู่แล้วแล้วก็เห็นว่ามันค่อนข้างมีรีวิวที่ค่อนข้างจะดีค่ะแล้วก็เลยซื้อมา
ค่ะขอบคุณค่ะ
ฮ้วย
สวัสดีค่ะคุณยายอายุเท่าไหร่คะ
หกสิบสี่ปี
คุณยายใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลตัวเองของแบรนด์ไหนอยู่คะตอนนี้
ใช้สบู่อิงออน
คุณยายซื้อมาจากช่องทางออนไลน์หรือว่าไปซื้อตามร้านสะดวกคะ
ซื้อตามร้านสะดวก
เอ่อคุณยายใช้ตามใครคะหรือว่ามีใครแนะนำมาหรือเปล่าคะ
บ่แหล้ว ใช้เอง
ค่ะขอบคุณค่ะ แล้วเวลาที่คุณยายเลือกซื้อนี่คุณยายเลือกซื้อจากอะไรบ้างคะ ราคาหรือเปล่าคะ
แม่น
คุณยายเลือกซื้อสินค้าที่มีราคาย่อมเยาถูกใช่ไหมคะ
แม่น
คุณยายได้เปรียบเทียบกับสินค้าชนิดอื่นไหมคะ ยี่ห้ออื่นที่เหมือนเหมือนกัน หรือไม่ได้เปรียบเทียบซื้อเลยคะ
บ่ได้เปรียบเทียบดอก ซื้อมาใช้ซื่อซื่อนี่ล่ะ ซื้อมาใช้เองนี่ล่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ น้องอายุเท่าไหร่คะ
สิบหกค่ะ
อ่า น้องใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลตัวเองบ้างไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า ปัจจุบันใช้ของแบรนด์ไหนคะ
หลายแบรนด์ค่ะ
อ่า เอาแบรนด์ที่ใช้บ่อยที่สุดค่ะ
อ่าพอเทคค่ะ
อ่า น้องนี่ใช้เวลาซื้ออ่าผลิตภัณฑ์แบรนด์นี้นี่ ซื้อจากช่องทางออนไลน์หรือว่าตามร้านสะดวกซื้อคะ
ร้านสะดวกซื้อค่ะ ไปเลือกซื้อเอาเอง
อ่า ซื้อที่ไหนคะส่วนมาก
แล้วก็ห้างค่ะ โรบินสัน ท็อป
โอ้เสียงเนี่ย
บิ๊กซีค่ะ
บ่เสียง ได้บ่เสียงเนี่ย อ่า อ่า เวลาซื้อสินค้านี่ได้เปรียบเทียบกับสินค้าแบรนด์อื่นที่มีลักษณะคล้ายๆกันไหมคะ
เปรียบเทียบค่ะ
อ่า เปรียบเทียบจากอะไรบ้างคะ
ก็ยี่ห้อราคาคุณภาพค่ะ
แล้วทีนี้ได้ใช้กับ ได้ใช้ตามดาราหรือว่าอินฟลูเอนเซอร์คนไหนไหมคะที่เป็นผู้แนะนำ
ไม่ค่ะ
ก็คือใช้ตามคุณสมบัติของแบรนด์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ